มันันมัเครดีชน o i d a ญ่จ o r e ชน่เต็มเลยตอนนี้โดนนอยาเสีเต็มเลยบัมเชลอยวานเนียวมันเป็นบักเชลอยมัอันคือว่าเขาเนี้ยนะกัปกดเชลอยเขาเนียยนี่นะ chở lại cầu nhao Nhảy suốt này nhao suốt cầu nhao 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 nhảy nhao nhao nhảy nhao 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 ตัวเนี่ยคันมากนะกินน้ำกนได้พินออน้งนะเกเลยนะออกเลยบ้านเสียจกินน้ำปูคกบปีดอกมมาอันนี้กระายไม่แต่กินกะคำกระาย เุ้ยแดดเถอะแค่นั้พี่น้องจะใชยเป็นโต๊นนเดี๋ยวไปเบิ่์นข้นสวนก่อนไปเนี้ยสวนไปจะได้ข้นสวนนี่รอบที่สองตอนวายข้นสวนนี่ตอนเจาก็เหิและหาไปละเงินบัตรดังสามลอยพี่น้องบัตรดังสามลอยได้จังข้นสวน บันดาซ้ำลอยเอาเก็บให้บันไดาละเอะเดียดเดี๋ยวเจ้านายลงมาเต้นั่งเต้นนี่มันบันไดได้เนี่เจ้านายยังไม่ทันมานี่เลยเจ้านายมานี่มาเต้นมีเดือดเลยนี่เท่าไปบ้ากุ้งปลาหฮมใหม่กูไปเด็ดเบียดจะขี่ขานไปขานบ่ได้ ยังัเดดหรอยังสกดีนันต้นใหม่ตัวนั้นอยู่ต่เมือนี้บหาละพอละเพื่นเห็ดเอามาห้ยังไดฮะยังน้องคนสวนก่อพไปนนองเห็ดปอบสะอาดบัได้แล้วนี่แลเจ้าหน้าที่มากนล่ cho là thi mà này tê to tê vậy này, bên nửa đây này, đó, cầm nhang này rồi, ấy ông già mà này nó, tên cái bộ kẹp, vết trang đẹp cái sẽ mắc kẹp, Chỗ này mười cái mày cứ cân đấy thôi, con nào mười cái mày cứ cân nó tạc đẹp gì. จะไม่คุ้มเยอะเลยนะอ่อนตายทำไมพี่น้องฮ่อนจะต้องสู้เกลือออกมันมีแห้งกระต่ตีหยอนบักแตกยอมมาเมร์วะใช่ได้อหย่อนไหมหยอนบักแตกว้าตัวเต็มมันจะเป็นเนาะแค่นั่นแนี้ยทำไมเราต้องตีรถถ้าเป็งหมอนขึ้นมันพอเป็นมันหมักชุ่มอยู่หนามมันนะเมื่อมันอันอยูหนามใชา น้ำมันอยูได้ทราบมันมันเมื่อม yup ันในโรงถึงน้ำ wow! ก็ว่ดดอกมันเด็กอันนึงเก็บมาแขงมันในกระเ่อยแล้วแหละพี่น้องนี่มาแขกเมื่อวันเมื่อใดมืนหนึ่งจะเก็บเอาเช็ทงไปกินยำนาว มันตายแต่ต oh, so ีแบบแตงเนี oh. ่ยเด็กกินหน่อยเดียวเด็กขื่อนนี่เนาะพอเพว่ื่อนไป็นบวชขึ้นเป็นเนี่ยนี่แข่งขุมชุดยอดฮะเก็บเสื้ทังในตูวเขาในประกาศได้เก็บเสื้อคู่อันนั้นนะคู่เขาเอาไว้ไปวานตอนชโนหชิโด้งวานไว้ แดดหอนพี่น้องบปกะเตนคนนี้มีเมลดาเก็บเห็นปะเดนกระแดงเกเกินเนี่ยเดบกแตงนี้ขอกระดงแตงใหญ่นี่แตงนี่เป็นโบไล้พี่น้องเป็นตาดมหนัวช่องหน่วยเนี่ยแดงหน่อยหน่อยมากระได้กินยุ่กันบกว่างวักผ่านมันเนี่ยกวงมากว่มันก็ไม่ได้กินพี่น้องกวางคือยัง mặc kín ông à, nuôi này bố mẹ cưỡng mất nát nè bố thảo <laughs> mặc cứ hiểu thế là đi Bố cháu tắt nhọn hư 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 hư

ในเก็บปิดในชุกไปก่นอน,กน,นอันเด้อมะเด่นเด่นไปเป็นมาเหยียบปกเด่นชุกจนเต็มตีนเลยเนาะเนื้อเด่นชุกแม่นบ,บริท่าเฮ้ยบะไรเรื่องบะไรเรื่องคนชวน,นีนมาหาช้างอัน mặc đen tầm sống khỏi vớt lá đó đã sẽ được kìm ra này này cả kè leo nèo cả kè leo Nên cả anh này cả nèo nừng đây phía anh này cả chị nèo nèo nừng tôi đi vô khôm lại bảo on, tôi này nhạc nhạc đôi เบิ่งดูน่ะใบใหญมันถือขี่ดินในกลางมันนี่โมมาเมือ่อก่อนเนาะในกลางมันก็บอกเก็บโอ้ยอย่าได้เก็บเอาได้ปะพระประค่อยบวกขึ้นดิขึ้นไปเอาไรมุนกระเพระแม่เจ้าเขบาบอกโมมาเก็บมาค่ะ เป็นกระสีมอ่นเปล่าไว้จักละนี่ในหน่อยใหญ่มีลายหน่อยหน่อยใหญ่พุณเราอยู่ทางราคาพัวนั่นนั่นกระเดืองนะเห็นไ่มพี่น้องทางในี้นะนี่กขดเดืองนะคือชุดผเห็นน้ำวนบังๆเด็กแนวข้าไปเห็นบ่เอาไว้มันออกก่อนเด็กมันชุบมันเกลียวปล่ะ ย,ยังไงแล้วก็สุกกรแก่เวิร์ดไม่ได้หมุนไปเก็บคือเจ้าได้ขอว่า่คย้อน้อนเอาหมาเป็นกายหน่วยเนี่<ม>ยเจึเ่งน,น่มีเบิร์ดนะทัไมเปิดพวงไม่เสื่ง,งบ่อันใครจะยอเบิรงดซื้อเนี่ยะ กัใหญ่ละอุ้ยต่ำหัวดูนกจ่าขอบใจเด้อหัวหน้าหัวหน้าคนสวนีจะเล่าอะเฮ็ดชวนลายคอยกับเฮ็ดน้อยเฮ็ดไดีเกล่าเฮ็ดอะไรอยู่เพราะไม่ยังใจวาสัน เก็บเล็กเ็น้อยนี่ยแะขอเอ้นะเแต่จะพัวแล้วเห็ดลายบ้านนี้เก็บบกพริกเกยบนะเล้าเก็บชอยชจ้รวดับระดับระดับแต่บกขวนบ่อพัวก็เก็บขวนยังอยู่นี่มันเป่นขวนยัางติดอยู่คนหนึงเอาตะน่อยมันยายมัน่ขวนมาสักเนาะ พี่กิโนโอ่นี่มันชูเขาจเลิร์ตมันชูปั๊กว่าจะสก็บพี่น้องชูปั๊ดกุนวานเลยเอาเขาไปเก็บอยู่โฮมโอเคพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งเชได้บ่ายทั้งดังสบายดีสบายดีขนอยห่อนไล้หมือนี้ร่มอยู่ฮะ้อนสบายดีครันบนาสายบฝนนี่แหละบฝนทุกปอนนานไส่เดียวนะ อสบายดีเดอพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กันเห็ดหัวเห็ดสวนหัว,หวคือสวนคลีนสวนเนาะอยู่ดีมีแห้งเอฟซีทุกๆทุกคน,กคนบายบายบายบ,ายบายสักหลัง